คลิปนี้นะคะทุกคนจ๋าตั้งใจถ่ายเพื่อให้เป็นความรู้ทุกคนไว้เลยนะคะ หลายคนนะคะถามจ๋ากันมาเยอะมาก ว่าตัว oil เนี่ย oil บำรุงผิวเนี่ยนะคะว่ามันดียังไง แล้วมันจำเป็นไหมที่เราต้องใช้นะคะ ซึ่งเราเพิ่งออกตัว Eve Oil ตัวนี้มานะคะ ทีนี้จ๋าจะอธิบายทุกคนฟังหลายคนก็สงสัยอยู่แหละว่า Eve Oil กับตัว Booster Eve เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงด้วยนะคะ เอ๊ะเราใช้ Booster Eve แล้วต้องใช้ Eve Oil อีกหรออะไรเงี้ย ทีนี้เริ่มจาก Eve Oil ก่อนเลยละกัน Eve Oil ตัวนี้นะคะจ๋าจะบอกว่า oil เนี่ยนะมันเป็นตัวบำรุงนะคะที่มันช่วยทำให้ผิวเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นมากที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีมากที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะมันก็เลยเหมาะสมกับผิวที่แบบว่าขยายอย่างรวดเร็วอย่างเช่นคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์แบบนี้นะคะ แต่ตัว oil นะคะคุณสมบัติพิเศษของมันเลยที่มันมีความสามารถเฉพาะของมันเลยนะคะ ก็คือเนื้อ oil เนี่ยมันมีความสามารถช่วยป้องกันนะคะ ความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยไม่ให้ระเหยออกนั่นเอง เหมือนช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นในผิวเนี่ยได้ดีที่สุดและได้มากกว่าครีมบำรุงผิวทั่วไป นึกออกไหมเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาผิวนะคะที่แห้งมากๆนะคะ หรือว่าต้องการที่จะป้องกันผิวแตกลาย oil เนี่ยก็เลยเป็น item สำคัญมากๆที่ขาดไม่ได้เลย ทีนี้ Eve Oil เราเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษมากกว่านั้นไหม มันไม่ได้แค่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น หรือว่าช่วยป้องกันผิวแตกลาย หรือว่าเพิ่มความยืดหยุ่นอย่างเดียวค่ะ เรายังใส่สารสกัดนะคะที่ช่วยลดรอยแผลเป็นโดยตรง แล้วก็ลดรอยแตกลายโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้น คุณแม่หรือใครที่มีปัญหารอยแผลเป็นด้วยนะ หรือว่าเป็นผิวแตกลายนะ หรือต้องการป้องกันผิวแตกลาย หรือว่าผิวที่ค่อนข้างแห้ง Eve Oil ตัวนี้จ๋าบอกเลยว่าเป็น item ที่คุณใช้เนี่ยคุณต้อง love มากแน่ๆ ทีนี้จ๋าจะแนะนำให้ใช้แบบคู่กับ Booster E แบบนี้ รู้ไหมคะว่าทำไม เพราะว่า มันจะเป็นตัวช่วยเหมือนแบบอ่ะ booster ตัวนี้มันช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็ลดรอยแตกลาย ลดรอยแผลเป็นรักแร้หายดำข้อศอกด้านตาตุ่มด้านง่าขามง่าก้น ก็จะหายดำใช่ไหมคะ เอาง่ายๆคือเน้นบำรุงให้กระจ่างใส แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้น พอใช้คู่กับตัว Eve Oil คู่กันแบบนี้มันเป็นการช่วยทำให้ผิวมีความชุ่มชื้น ทวีคูณ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยลดรอยแตกลาย หรือว่าลดรอยแผลเป็นทวีคูณเข้าไปใหญ่ แถมยังช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยนั่นเองนะคะ ใช้คู่กันแบบนี้มันเหมือนเป็นการ boost แล้ว boost อีกอะนึกออกปะนี่เวลาใช้คู่กันแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะคะ และอีกอย่างนะ ที่สำคัญ oil อะ Eve Oil มันเป็นตัวที่ทำให้ Booster Eve อะใช้ได้นานขึ้นกว่าเดิมหลายเท่ามากทุกคนนี่เข้ามาดูใกล้ๆ อันนี้จากท้องสองแล้วนะคะ ผิวก็ยังแบบคงไม่แตกลายผิวสวยมากเห็นไหมเดี๋ยวแล้วเวลาเราใช้นะใช้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ แล้วเวลาใช้ก็นวดๆคลึงๆแบบนี้ไปเลยนะคะ เห็นไหมผิวว่ามันก็จะชมพูชมพู ใสๆเนียนๆนะคะ ทุกคนแบบนี้ เนี่ยจ๋าก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ item ใหม่ของเรานะคะ นี่ความสำคัญของมันมันมีอยู่แล้ว หลาย ๆ คนที่เป็นคุณแม่ก็จะทราบดีว่า oil เนี่ยมันคือตัวบำรุงที่เพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีที่สุดทำให้ผิวยืดหยุ่นได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ช่วยลดรอยแตกลายกับรอยแผลเป็นด้วย ใช้คู่กับ booster ตัวนี้ทำให้ผิวกระจ่างใส ผิวเนียนชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ลดรอยแผลเป็นรอยแตกลายทวีคูณเข้าไปเลยนะคะ ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกับครอบครัวอีฟทั่วโลกได้เลยนะคะ เป็น item 2 ตัวที่คุณแม่ต้องมี คนท้องใช้ได้ คนไม่ท้องก็ใช้ได้จ้า